สวัสดีครับรับชมข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกาสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายยังปกติหลังเขื่อนในจีนระบายน้ำลงมาแต่ต้องรอดูสถานการณ์อีก 2 วันครับ นายชัยพรสิริพรไพบูลย์รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเดินทางไปดูสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขง ที่ชายแดนไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายภายหลังเขื่อนของประเทศจีนในมณฑลยูนานปล่อยน้ำจากเขื่อนซึ่งน้ำจะลงมาถึงอำเภอเชียงแสนตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 10 กันยายนนี้จากการตรวจสอบพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร 65 เซนติเมตรซึ่งอยู่ในระดับปกติโดยเรือสินค้าและเรือโดยสารยังคงแล่นไปมาได้ตามปกติขณะที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันไปอยู่ริมฝั่งเพื่อดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนายชัยพรเปิดเผยอีกว่าจะต้องเฝ้าดูสถานการณ์และระดับน้ำต่อไปอีก 1-2 วันโดยคาดว่าระดับน้ำคงจะเพิ่มขึ้นแต่อาจจะไม่มากแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือหากฝนตกใต้เขื่อนเหมือนกรณีเดือนธันวาคม 2556 จะทำให้น้ำไหลมาเป็นจำนวนมาก กองทัพบกยังคงจัดกำลังพล และยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกจัดกำลังพลจำนวน 16 กองร้อยชุดปฏิบัติการจำนวน 2,400 นายพร้อมด้วยรถยนต์จำนวน 202 คันเรือท้องแบน 68 ลำชุดแพทย์เคลื่อนที่ 3 ชุดเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 6 จังหวัดโดยจังหวัดทหารบกพิษณุโลกจัดกำลังพล 4 กองร้อยเข้าอำนวยความสะดวกในการสัญจรในพื้นที่น้ำท่วมจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ดูแลสุขภาพผู้ประสบภัยก่อกระสอบทรายเสริมผนังกั้นน้ำแม่น้ำยมและเฝ้าตรวจผนังกั้นน้ำขณะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์จัดชุดประเมินภัยพิบัติเข้าประเมินสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอบางบานอำเภอเสนาอำเภอผักไห่อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปะอินและอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งยังไม่มีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับองค์กรนิรโทษกรรมสากลระบุมีหลักฐานยืนยันว่ารัสเซียสนับสนุนฝ่ายกบฏในการสู้รบทางภาคตะวันออกของยูเครน นายชาลินเซตตี้เลขาธิการขององค์กรนิรโทษกรรมสากลซึ่งเป็นกลุ่มสิทธิมนุษยชนกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงเคียฟของยูเครนวานนี้ว่าองค์กรนิรโทษกรรมสากลมีหลักฐานภาพถ่ายจากดาวเทียมซึ่งแสดงให้เห็นการระดมกำลัง กำลังยานยนต์หุ้มเกราะและปืนใหญ่ของรัสเซียทางภาคตะวันออกของยูเครนและการเคลื่อนกำลังพลข้ามพรมแดนเข้ามาซึ่งเป็นหลักฐานที่รัสเซียดิ้นไม่หลุดหลังจากถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนฝ่ายกบฏแบ่งแยกดินแดนในการสู้รบกับกองทัพยูเครนและรัสเซียปฏิเสธมาตลอดนอกจากนั้นเลขาธิการองค์กรนิรโทษกรรมสากลยังกล่าวด้วยนะครับว่าทั้งรัฐบาลยูเครนและฝ่ายกบฏต่างก่ออาชญากรรมสงครามด้วยกันทั้งสองฝ่ายในการสู้รบที่ยืดเยื้อมานาน 5 เดือนและมีผู้คนล้มตายกว่า 2,600 คนแล้ว หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวอีกครั้งได้ในข่าวภาคเที่ยงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาอัยราพุ่มพวงสวัสดีครับ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทย